เป็นสิ่งที่อยากให้รู้และคนหาคำตอบในคำถามที่ว่าความสุขแท้ทจริงคือสิ่งใดเราอยากจะรู้กันไหมหรเรื่องราวที่มีมากมายในความสุขที่หลาดหลายเพียงแค่เราเข้าใจและนั่นคือสุขแท้จริงใครไม่ป่วยยกมือขึ้น สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะในรายการใครป่วยยกมือขึ้นค่ะวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงสมุนไพรที่เอ่ยชื่อไปเนี่ยไม่มีใครที่ไม่รู้จักครับนั่นก็คือว่านหางจระเข้ครับซึ่งเขาเชื่อว่านะครับ รักษาแผลผู้พองแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้ดีมากๆเลยนะใช่แล้วค่ะเราจะคุ้นเคยกันในรูปแบบของเอามาทาแผลภายนอกนะคะ,ะใช่ภายนอกภายนอกแต่ถ้าคนที่รักสวยรักงามก็จะมาทาผิวเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นค่ะพี่นัทใช่แต่ว่าว่าวนหางจระเข้ไม่ได้มีดีแค่การทาแผลภายนอกเท่านั้นนะคะ,ะยังไงบ้างแต่ยังมีวิธีที่นิยมกันมากเลยตอนนี้นั่นก็คือการดื่มน้ำว่านหางจระเข้ค่ะดื่มน้ำว่านหางจระเข้นะครับโอ้โหพี่ว่าน้อยคนครับรวมถึงพี่ด้วยไม่รู้นะคะว่ามันจะดื่มกันยังไงแล้วก็ดื่ และที่สําคัญนะครับเราไม่รู้ว่าน้ําว่านหางจระเขเ้นี่มีประโยชน์ยังไงด้วยนะครับผมวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปค้นหาคําตอบกันครับใช่แล้วค่ะห้าพลาดเลยค่ะครับไปชมกันเลยครับวันนี้จริงๆประวัติมันใช้ว่านหางจระเข้เพื่อการรับประทานดูแลร่างกายเนี่ยมากว่า5,000ปีแล้วต้นสายพันธุ์จริงๆเขามาจากแอฟริกาใต้จะเป็นพันธุ์บาบาเดนซิส ปาบาเดนซิสคือเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการยอมรับจากองค์การแพทย์และก็นักวิทยาศาสตร์นะครับว่ามันมีโครงสร้างของสารอาหารที่เป็นประโยชน์กับร่างกายเนี่ยมากที่สุดที่ลักษณะเฉพาะที่อะโรเวล่ามีแล้วอันอื่นไม่มีตัวนั้นน่าจะเป็นสารอะโลตินอะโลตินเขามีฤทธิ์ในการรักษาแผลด้วยดังนั้นระบบทางเดินอาหารตั้งแต่ปากลงไปถึงกระเพาะยันลำไส้เล็กนะครับถ้ามีแผลเขาก็จะไปรักษาแผลแผลภายนอกยังรักษาได้เลยไม่ใช่ครับรักษาได้เหมือนกันครับ ว่านหางจาระเข้หนึ่งในสมุนไพรยอดนิยมกลายมาเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพได้อย่างไรคุณผู้ชมห้ามพลาดในใครไม่ป่วยยกมือขึ้นวันนี้ค่ะและนั่นคือสุดแท้จริงใครไม่ป่วยยกมืขึ้นใครไม่ป่วยยกมืขึ้นวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เพื่อมาดูฟาร์มว่านหางจระเข้แบบออร์แกนิกแต่ก่อนที่เราจะไปดูฟาร์มว่านหางจระเข้นั้นนะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับคนไทยคนหนึ่งที่เป็นผู้ริเริ่มแนวความคิดการนำมาว่านหางจระเข้มาแปลรูปเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพคนแรกๆของคนไทยเลยก็ว่าได้นั่นก็คือคุณเดโชออสินทวีโชแห่งบางกอกอโลค่ะคุณอครับตั้งแต่ที่ผมได้เล่าเรียนมานะครับ <c oughs> แล้วก็20กว่าปีที่ผ่านมาเ <c oughs> นี่ <c oughs> ยนะครับผมรู้ว่าว่านหางจระเข้เนี่ยเอาไว้ ทาแผลเวลาเกิดน้ำร้อนลวกหรือว่าเอามือไปโดนที่ร้อนๆอย่างเงี้ยมาทาแล้วมันจะดีขึ้นมันจะเย็นขึ้นหรือว่าเอามาบำรุงผิวให้ทุ่งชื้นนิดใช่ไหมคะถูกต้องครับคผมแต่ว่าคุณอาบอกว่าคุณอาเนี่ยเอามาทานตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วเลยนะครับครับผมมีเหตุผลอะไรคะมีแนวความคิดไงบ้างคะครับต้องบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนเริ่มที่จะทานว่าานจระเข้ที่ที่ประวัติมันใช้ว่างจระเข้เพื่อการรับประทานดูแลร่างกายเนี่ย มากกว่า5,000ปีแล้ว5,000ปีนะครับีแต่ที่เรารู้ใช่แต่ที่เรารู้กันเนี่ยในเชิงของการใช้เป็นเครื่องสำอางหรือทาผิวเพื่อการดูแลรักษาบาดแผลค่ำร้อนโรคไฟไหม้ครับนะครับแต่พอเราศึกษาเข้าไปลึกๆๆเนี่ยโอ้เราเห็นถึงความอัศจรรย์ของเจลว่าหางจระเข้ที่ที่มีอยู่โดยธรรมชาติเจลว่านหางจระเข้คือรับไอซีพที่เลื่นๆเนี่ยใช่ครับเจลที่อยู่ในเนื้อว่านภายในเนี่ยครับค่ะใช่ครับ แต่ข้างในเนื้อของมันก็มียางก็จะมียางเป็นเจลอโลเวล่าล่ะอะโลเวล่าเนี่ยประกอบด้วยน้ําถึง99% 99%นี้เป็นน้ําใช่99%นี้เป็นน้ำใช่ใช่ฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความชุ่มชื้นเยอะมากค่ับทำไมมันถึงเอามาทาผิวแล้วมันสามารถแผลได้ครับผมตัวว่าหงจระเข้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นเจลไอตัวโครงสร้างของอะโลเวล่าที่มันมีเขาเรียกว่าไฟโบส เขาไปกระตุ้นไฟบอบบาที่ใต้ผิวเนี่ยให้ผลิตคอลลาเจนกับอีลาสตินทําให้ผิวเนี่ยสามารถมีเนื้อเกิดขึ้นมายืดหยุ่นได้ดังนั้นเขาเาก็เลยเอาว่าจระเข้เนี่ยมาเข้าเครื่องเครื่องสำอางต่างๆค่ะแล้วคุณอาคะในว่านหางจระเข้ที่มีสารอาหารอะไรบ้างคะ ว่าอาจจะเะคจริงๆเนี่ยสารอาหารของเขาเนี่ยอาจจะแบ่งออกเป็น4ี่จำพวกนะครับเป็นวิตามินเกลือแร่เอนไซม์แล้วก็กดอะมิโนอืมเยอะนะคะเขาวิเคราะห์ออกมาเนี่ยอโลเวล่าเนี่ยมีสารอาหารอยู่ในตัวเขาเนี่ยถึง200กว่าชนิด200กว่าชนิดที่ลักษณะเฉพาะที่อโลเวล่ามีแล้วอันอื่นไม่มีตัวนั้นก็จะเป็นสารอโรติน อารอโลตินอารอโตินกับอารอตินเนี่ยเขาทําหน้าที่ในการยับยั้งการขยายตัวของเชื้อไวรัสและก็ฆ่าเชื้อไวรัสได้เพราะฉะนั้นก็สามารถรักษาไขห้หวัดครับถูกต้องครับไข้หวัดคือไวรัสแล้วก็จะ ไปถึงกลุ่มที่โรคที่ก่อตือก่อตัวจากเชื้อไวรัสต่างๆเช่นอะไรบ้างคะสะเก็ดเงินอย่างนี้นภายในร่างกายเราติดเชือ<ะ>้อเข้ามาเชื้อฝังตัวตอนร่างกายเราเจอเหตุปัจจัยอะไรที่เหมาะสมปรับมันก็อ,ออกมารักษาโดยการทานเข้าไปใช่ครับโดยการทานเข้าไปอย่างคนสะเก็ดเงินเนี่ยเราก็แนะห้ว่าทั้งทานด้วยแล้วก็ทาด้วยก็คือรักษาผิวข้างนอกด้วยแล้วก็าเชื้อข้างในด้วยคือว่าหานจระเข้เนี่ยเขามีฤทธิ์ในการรักษาแผลด้วยนะครับ แล้วระบบทางเดิอนอาหารตั้งแต่ปากลงไปถึงกระเพาะยันลำไส้เล็กนะครับถ้ามีแผลเขาก็จะไปรักษาคแผลภายนอกยังรักษาได้เลยอ่าไม่นใช่ครับต้องรักษาได้เหมือนกันงั้นแสดงว่าถ้าเราทางเข้าไปตรงไหนที่เป็นแผลอ่าเขาจะช่วยสมานแผลให้ช่วยได้กระเพาะอาหารเนี่ยแผลบ่อยสุดใช่ใช่ไหมฮะเพราะว่าโดนกรดในกระเพาะอาหารเนี่ยแหละอ่าถูกต้องครับและตัวนี้เนี่ยอ่มันยังช่วยในระบบของเมตาบอลิซึมได้ด้วย ก็คือระบบเผาผลาญของสารอาหารครับตัวว่านจระเข้จะช่วยอย่างคนที่มีปัญหาระบบขับถ่ายหรือระบบการย่อยอาหารเนี่ยท้องอืดท้องผูกตัวว่าจะช่วยให้การย่อยอาหารดีขึ้นใช่ว่าสารพัดประโยชน์นะคุณนาคะแล้วโรคที่คนสูงอายุมักจะเป็นกันบ่อยๆเช่นโรคเบาหวานโรคข้อขาหรืออะไรอย่างเงี้ยมีส่วนช่วยด้วยไหมคะครับ ว่าหาจระเ,เข้เนี่ยเขาเข้าไปทําให้ระบบการทํางานในร่างกายคืนสู่สภาพปกติอ,อวัยวะต่างๆเนี่ย ที่มันมีปัญหาในระบบการทํางานพอมันทํางานผิดปกติปั๊บมันก็ฟ้องออกมาว่าเราเป็นโรคนั่นโรคนี้เยอะแยะมากมาเป็นสัญญาณเตือนทางร่างกายให้เราทราบดังนั้นถ้าเราไปทําให้อวัยวะต่างๆทํางานปกติเนี่ยโรคมันก็หยุดหยุดฟ้องไปเองอย่างคนเป็นเบาหวานไปวัดเลือดเลือดมีความเข้มข้นของน้ําตาลสูงร่างกายเดี๋ยวเราไปใช้ประโยชน์ไม่ได้เนื่องจากกุญแจสําคัญที่เขาเรียกว่าอินซูลินมันไม่อยู่ในระบบเลือดนี่ เราก็ต้องไปดูว่าไออินซูลินมาจากที่ไหนอ่าม,มันมาจากตับอ่อนค<า>่ะอ๋อปัญหาตับอ่อนไม่ทํางานคัะจาโรเวล่าเนี่ยมันไปช่วยกระตุ้นให้ระบบตับเนี่ยตับอ่อนเนี่ยทำงานงานพอมันทํางานมากขึ้นปับ๊บออมันส่งลให้ผลิตออกมาได้แล้วนะอินซูลินออกมากขึ้นพอออกมากขึ้นปับ๊บร่างกายก็บอกว่าเอ้ยมีกุญแจสําหรับเอาไปขายเอาน้ําตาลมาใช้ได้แล้วนะครับอ่าก็จะน้อยลงก็จะน้อยลงไปเองคบถูกคุมไว้นี้คือเบาหวาน นีเองรปวดเข่าปวดเข่าเด็กในโรงงานเยอะมากที่อายุมากมากนะเราก็ให้เขาทานอยืนตอกว่าานกันแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงเงี้ยแล้วก็คือเรามีสวัสดิการให้เขากินกันอยู่แล้วแต่กินแล้วปรากฏว่าเออเข่าเขาดีขึ้นมันช่วยได้ยังไงคะ เขา,าวิเคราะห์ว่าหานจระเคเนี่ยมันมีลักษณะเป็นเจลอย่างหนึง่งที่เหมือนกับสารหล่อเลื่อนเข้าไปอยู่ตรงต่มข้อตรงนั้นด้วยมันเข้าไปอยู่ด้วยครับคุณอาครับก่อนมานะครับผมเสิร์ชในอินเทอร์เน Internet, ็ตเขาบอกว่าช่วยเรื่องความดันสูงแล้วก็ความดนันต่ำด้วยครับจริงไหมคใช่ครับ,รบจริงครับ เราอาจจะสงสัยเอะทำไมว่าหจระเข้ม<ด>สูงก็กินได้ต่ำก็กินได้ออเอ้มันทําไมรักษาโรคไม่ขนาดนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วว่าหันจระเข้เนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบมันไม่ได้เข้าไปปรับให้เอ้ความดันทาไมขึ้นขึ้น,นกกขึ้นเป็นลงลงเป็นขึ้นไม่ใช่แต่เขาไปทําให้ระบบการสูบฉีดของหัวใจและระบบการยืดหยื่นของหลอดเลือดของเราเนี่ยให้มีการยืดหยื่นตัวที่ดีครับแล้วเลือดที่เกิดจากการข้างของอาการเบาหวานอ่ามันมีลักษณะใสขึ้น การเปล่งตัวหรือว่าการสูบฉีดก็จะทําให้ลดลงไปแล้วอาการพอเราไปวัดดูเอ้ทำไมเอออยู่ในภาพปกติได้ก็ตรงนี้แหละมันดูเวอร์ไปไหมคะจริงๆต้องบอกว่าเขาเขาถ้ามันไม่เวอร์ขนาดนั้นเขาคงไม่เรียกว่าว่าพืชมหัศจรรย์นั้นเออมีระคืนแพนจริงๆนะตัวนี้ในในศาสตร์ต่างประเทศที่เขาเรียกกันอันนี้มันถือว่าเป็นยารักษาโรคได้ไหมคะ อ่าผมมองว่าเป็นอาหารมากกว่านะอืม,อมถ้ายาความหมายคงเป็นรักษาโครคแต่อาหารน่ะกินป้องกันครในใน,ในแพทย์ชี้เขาบอกอาหารก็คือยายาก็คืออาหาร,รถ้าเรากินมันดีๆเนี่ยร่างกายเราได้รับการดูแลดีๆเนี่ยโรคต่างๆก็จะหายไปเอง